นี่เราก็จะมาเปิดไข่กันไข่ใบแรกมาเลย ว้าว7,600 7,600ไปฮะโอ้ประมาณ30 นาทีแล้วโอ้โห ลงไหนหมด มา ว้าว ว้าว โอ้140,000 my god โอ้140,000ตัวนึง40,000 40,000 600,000ตัวนึง my god 7,000 7,000 7,000แต่7,000เราดึงขึ้นเลยนะเราไม่เอาเก็บไว้นะ7,000มันกระจอก